นี้เรามาหาคำตอบกันนะคะในหลากหลายมุมมอง หลายคนอาจจะเห็นว่าวันนี้ในหัวข้อของเราว่าด้วยเรื่องของ Creative Convergence นั้นจะมีความหมายว่าอย่างไร เราจะใช้งานมันได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันในเรื่องของเป็นฟอรัมที่ 1 กันเลยนะคะว่าเราจะมาเปิดประเด็นกันด้วยเรื่องแห่ง Creative Convergence กันเลยสำหรับในวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก เราจะเรียกว่าท่านเป็นนักวิชาชีพ ผู้มีประสบการณ์อย่างมากมายนะคะว่าด้วยในแง่มุมแห่งการดำเนินการมาในเชิงของการอยู่เบื้องหลังแห่งการบริหารจัดการการสร้างแบรนด์ รวมไปถึงการกำหนดทิศทางและการวางแผนกลยุทธ์ในเชิงการตลาดที่สร้างสรรค์มาอย่างมากมาย ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะท่านได้เป็น Chief Strategy and Innovation Officer ของ Young and Rubicam Thailand นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณกิติพงศ์วีระเตชะ หรือคุณโอลิเวอร์ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เชิญด้านบนเลยค่ะ
กราบสวัสดีนะครับท่านผู้บริหารมหาลัยนะครับ ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้ผมมา ถือว่าแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับในวันนี้นะครับ มหาลัยกรุงเทพเป็นมหาลัยที่ผมผูกพันนะครับ ก้าวเข้ามาวันแรกเมื่อ 22 ปีที่แล้ว เรียนที่นี่ครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะผมเพิ่งเก่งเองตอนช่วงเช้านะครับตัวผมเองตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในแวดวงสื่อสารทางการตลาดนะครับ advertising นะครับ เป็นรุ่นแรกๆที่ผมเชื่อว่าผมเกิดมาพร้อมกับ .com นะครับพอเริ่มทำงานใหม่ๆนี่ .com เฟื่องฟูมากนะครับ กระโดดเข้ามาในสายวิชาชีพเนี่ยครั้งแรกไม่ได้เกี่ยวกับงานนิเทศเลยฮะ อยู่ในงานสาขาวิจัยการตลาด นะครับผมเคยอยู่ The Nation ปั๊บหนึ่งนะฮะ แต่สิ่งที่เราเจอกันในประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือ สมการความคิดในมุมของ Creative นะครับและเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปอย่างน่าใจหายนะครับหัวข้อที่ผมถูก มอบหมายนะครับมาแชร์กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยคงเป็นเรื่องของการที่เราจะ turn creativity เนี่ยนะครับให้มันเป็น business asset นะครับแล้วก็ drive value creation ให้กับธุรกิจของเรายังไงนะครับแต่ผมว่า บางทีมุมของ creative อะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่าเรา creative ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ creative ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่ง ในความพยายามที่จะ creative ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่จะยิ่งไม่ creative creativity เนี่ยผมว่ามันควรเป็นเรื่องที่เราเล่นกับสัญชาตญาณเรานะครับ ใจผู้บริโภคคุณซื้อได้ผ่านใจของคุณเอง ถ้าเกิดมัน connect ด้วยความเหนือชั้นด้วยความแหลมคมของความคิดบางอย่างเนี่ยคนจะ connect กับเราทันทีนะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นนะครับในโลกของการอยู่ใน Creative Relevance Industry เนี่ยนะครับ การที่เราเข้าใจที่จะ connect นะครับกับข้อเท็จจริงบางอย่าง นะครับ ผมเชื่อเลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมากกว่าครึ่งใช่ไหมครับที่มาจากสายการตลาด ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ ผมจะได้รู้ว่าผมคุยกับใครอยู่ การตลาดนะครับ นิเทศศาสตร์แล้วครับ โอเค นิเทศศาสตร์ประมาณ 20%การตลาดประมาณ 70 นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่ทำงานแล้วอยู่ด้านนอกแล้วก็มาฟัง โอเคนะครับ majority นะฮะ พวกเราชอบใส่หมวกนักการตลาดอยู่ตลอดเวลาครับ แต่อย่าลืมนะฮะ เวลาเราทำการตลาดผมเชื่อเลยว่าพวกเราจะต้องมีการเขียนแผนถูกไหมฮะ มีจุดประสงค์ มีคู่แข่ง มี SWOT analysis มี target group หรือที่เราแปลเป็นภาษาไทยว่ากลุ่มเป้าหมายนะฮะ แต่ผมถามในเชิงกลับกันนะครับ เราเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเราอยากเป็นกลุ่มเป้าหมายไหมครับ ผมว่าความรู้สึกเราไม่ได้อยากเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมว่าในธุรกิจโลกเราสมัยนี้มันมีอยู่ไม่กี่กลุ่มหรอกครับ ที่เรียกคนบริษัทธรรมดาว่ากลุ่มเป้าหมาย หนึ่งคือพวกนักการตลาดสองคือพวกผู้ก่อการร้ายนะ เพราะฉะนั้น Creative Relevance คุณ connect กับคนด้วยความเป็นคนนะอย่าไป connect กับเขาด้วยการเป็นนักการตลาดด้วยการเป็นนักโฆษณา ถ้าคุณมองเขาว่าคุณเป็นนักการตลาดเมื่อไหร่ คุณพยายามจะขายของทันที คุณพยายามที่จะ talk to customer ของคุณ แต่สังเกตไหมครับ ว่าพฤติกรรมของเราเปลี่ยนไป เมื่อไหร่ก็ตามผมว่าเราลองใช้ความรู้สึกของเรานะ เวลาเราอยู่ในเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เรารู้ว่ามีคนจะขายของเรา เอาง่ายๆนะครับประสบการณ์ตรงผมเลยผมเพิ่งไป Power Buy มาไม่นานมานี้ทานโทษนะครับที่เอ่ยชื่อ แต่พอผมเดินเข้าไปใน store environment เนี่ยสิ่งแรกที่ผมได้รับจากพนักงาน Power Buy นะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบมองหารุ่นอะไรอยู่ครับ ไม่ได้มองนะ ไม่มีอะไรทำมาเดินเล่น แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวเจออะไรที่คิดว่าน่าสนใจเดี๋ยวจะซื้อแล้วจะถาม แต่ในมุมของนักการตลาดเราพยายามเข้าไปประชิดตัวคอน sumer มากเกินไปฮะสมัยนี้ และตรงนี้ครับคือกลลวงฮะ เวลามีคนขายของเข้าไปอยู่ใกล้ๆเราทำไงฮะ คุณผู้หญิงเคยไหมครับเวลาซื้อของกำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่มีพนักงานมาแล้วครับจัดให้เป็นระเบียบ กดดันกูมากเลย เพราะฉะนั้นงานของ creativity เนี่ยนะครับผมคิดว่า มันเป็นเรื่องราวที่เล่นกับสัญชาตญาณมนุษย์ การให้เกียรติกัน การเข้าใจนะครับถึงตื้นลึกหนาบางของมิติของอารมณ์ความรู้สึก นะครับการค้นหาข้อเท็จจริงนะครับ customer truth บางอย่างเนี่ยมันจะทำให้เรามีแพลตฟอร์มที่เราจะคุยกับเขาได้อย่างสืบเนื่องแล้วก็มีเหตุผล นะครับ เทคโนโลยีอะครับที่เรากำลังแซ่ซ้องนะผมเชื่อเลยว่าวันนี้นะครับทุกท่านที่จะมาจากเอเจนซี่ก็ตามมาจากนักการตลาดที่มาจากฝั่งลูกค้าก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งหมวดหมู่ที่เป็นดิจิทัลก็ตามผมว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี้ยพวกเรากระโดดเข้าไป บ้าจี้กับความเป็นดิจิทัลมากเกินไปทานโทษนะฮะ เทคโนโลยีครับคุณบ้าจี้กับมันไม่ได้หรอกครับสิ่งที่คุณกำลัง แซ่ซ้องมันอยู่ในวันนี้ฮะ อีก 6 เดือนข้างหน้ามันเปลี่ยนแล้วครับ แพลตฟอร์มของเทคโนโลยีใหม่ๆตอนนี้นะครับ ตัว prototype ของเทคโนโลยีมันเกิดขึ้นแล้ว มันพร้อมที่จะใช้แล้วครับปีหน้า แต่เพียงแต่เขาไม่ปล่อยออกมาให้คุณเห็นหมด ถูกไหมฮะมันต้องเป็นการหล่อหลอมพฤติกรรมของคุณทีละ step ทีละ step และเทคโนโลยีมันก็จะมี value ของมันมันจะได้รู้ว่ามี cycle ของมัน ถ้าพวกเราวิ่งตามเทคโนโลยีนะครับเราจะไม่มีทาง success ในแง่ของการทำ Creative Convergence เป็นอันขาดเลย Creative Convergence ไม่ได้หมายความว่าคุณเอาความคิดสร้างสรรค์มาจับใส่ Facebook จับใส่ Twitter จับใส่ Instagram ทำเว็บไซต์นะฮะ มีลูกค้าของพวกเราหลายๆรายเลยนะครับ ที่คุยกับเราว่าอยากมี Facebook อยากมี Instagram อยากมีดิจิตอลอยากมีออนไลน์แคมเปญ พวกเราตั้งคำถามว่าทำไปทำไม แต่ส่วนใหญ่นะครับหลายๆที่ที่เราได้ feedback เบื้องต้นกลับมาเนี่ยคือเห็นคู่แข่งมีก็เลยอยากจะมีด้วย แต่พวกเราลองมองให้รอบคอบนะครับ ใน channel ที่เป็นดิจิตอลเนี่ย มันเป็น interactive channel นะฮะ และส่วนใหญ่ในพฤติกรรมของเราเวลาเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียหรือเข้าไปใน interactive channel เนี่ยส่วนใหญ่เราเข้าไปชมหรือเข้าไปด่ามากกว่ากันครับ ถูกไหมฮะที่ยิ้มยิ้มเนี่ยผมเชื่อเลย เป็นลูกค้าผู้ทรงค่า ที่เข้าไปตำหนิสิ่งที่มันเข้ามาสะกิดใจเรา ครั้งสุดท้ายที่เข้าไปใน Facebook Fanpage ของแบรนด์แล้วบอกว่าผลิตภัณฑ์คุณดีมากเลยอาหารอร่อยมากเลย การบริการประทับใจมากขอขอบคุณที่ดูแลเรา มีไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เปิดฝาแล้วเจอลาอยู่ในอาหารของคุณเนี่ยผมว่าสิ่งแรกที่คุณจะทำคุณจะถ่ายรูปแล้ว ประจานบน Facebook หรือถ้าเกิดคุณไปซื้อของแล้วมีพนักงานให้บริการคุณไม่ดีไปแบงก์ปุ๊บพนักงานทำหน้าตาไม่สนใจคุณเท่าไหร่ คุณจะเอาครับ ผู้บริโภคสมัยนี้ตำหนิมากกว่าชม นะครับ เพราะฉะนั้น by การเข้าใจ Creative Convergence เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีเป็นแค่เพียงเครื่องมือนะฮะ แต่อย่าตกเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีนำธุรกิจเรานะฮะ เพราะเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ไอสิ่งที่มันจะอยู่คือ liberal arts กับ humanity ลองถอดหมวกของนักการตลาด ถอดหมวกของนักวิชาการ ถอดหมวกของนักสื่อสารทางการตลาด หรือนักโฆษณาออก และสวมหมวกของนักสังคมมนุษยวิทยาสิฮะ ท่านจะรู้ครับ ว่าคนกำลังเปิด channel อะไรให้เราอยู่ และเขาอยากจะฟังเราในรูปแบบไหน นะครับ ผมเชื่อว่านะฮะ ในธุรกิจสมัยนี้ มันยากขึ้น แต่ถ้าเกิดมันยากขึ้นแล้วคุณพยายามแก้ปัญหานะครับ ผมเชื่อเลยเราลองมองดู 100% ของเวลาทำงานเรานะครับ เราใช้เวลาในการแก้ปัญหาเท่าไหร่ กับเราใช้เวลาในการ plan เพื่อทำให้ปัญหาไม่เกิดความหายนะไม่มาเนี่ยเท่าไหร่ factor นี้สำคัญนะ เพราะมันจะทำให้คุณ utilize creativity ของคุณได้แหลมคมมากยิ่งขึ้น เราเชื่อกันในเรื่องของถ้าเกิดเรา define problem correctly เนี่ยนะ คุณเกือบจะได้ทางออกแล้ว แต่พวกเราเคยอยู่ใน meeting ไหมครับ ที่คุยกัน 4-5 ชั่วโมง แต่ในที่สุดแล้วพอจบ meeting ไม่รู้จะไปไหน แล้วก็ไม่ได้ประเด็น ไม่รู้ว่าจะทำอะไร มีแต่เรื่องเล็กๆ ขี่ช้างจับตั๊กแตนไปเรื่อยๆ ผมเชื่อในเรื่องของ Creative Convergence ที่จะต้องสามารถ manage issue นะครับ manage ประเด็น manage ปัญหาทางธุรกิจ แล้วใช้ creative เนี่ยเป็นตัว unlock โอกาส นะครับ ถ้าเกิดเราลองดูนะครับ เวลาเราพูดถึง Creative Convergence เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราใช้นะครับ เพื่อที่จะ จุดประกาย engagement ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภค นะครับ การที่เราได้ foster social engagement เนี่ยนะครับ ลูกค้าของเราจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคครับ แต่เขาจะเป็นคนที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับเรา เราลอง imagine โลกของนักการตลาดสิครับ ที่เวลาเราทำงานเนี่ยนะฮะ มันมีคนช่วยงานเราเยอะมากมายเป็นหมื่นเป็นพันคนเลย แล้วคนเหล่านั้นคือผู้บริโภคเนี่ย งานของเราจะง่ายขนาดไหน ถูกไหมฮะ ผมเชื่อเลยทุกท่านเวลาท่านคุยในเพื่อนในวงเพื่อนเนี่ย มันจะมีเพื่อนที่รู้หมดเลยทุกเรื่องครับ เวลาถามว่าเฮ้ยซื้อรถยี่ห้ออะไรดีวะกำลังเลือกไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองดูนะครับ the best in social network era เนี่ยนะครับ การถอดรหัส การทำความเข้าใจนะครับ แพลตฟอร์มตรงนี้ต้องเคลียร์กันนิดนึงนะฮะโซเชียลมีเดียคือโซเชียลนะครับ ไม่ใช่มีเดีย ผมพูดหลายรอบมากแล้วผมถึงกระทั่งเขียนเป็นบทความนะฮะ เพราะผมไม่ get นะฮะ ว่าทำไมผมจะต้องเข้าไป Facebook แล้วจะต้องไปเจอแบรนด์บอกว่าสินค้าของเขาดีขนาดไหน มีคนใช้ไปแล้วกี่พันคนทั่วโลก กี่ล้านคนทั่วโลก หรือรถของเขามีระบบเทคโนโลยียังไงดียังไง ผมเข้าไปโซเชียลมีเดียผมต้องการไปส่อง เพื่อนๆผมครับ หรือเข้าไปคุยกับเพื่อนๆผม เข้าไป socialize กับเพื่อนๆผม ถูกไหมฮะ ผมไม่ได้อยากจะเข้าไปฟัง brand message นะ แต่เมื่อไหร่ถ้าเกิด marketer เราใช้โซเชียลมีเดีย เป็น media อย่างผิดรูปแบบเมื่อไหร่